วันนี้ผมแพ้แล้ว ผมยอมแพ้ครับ ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการครับจอนนี่แซบ วารินชำราบอุบลราชธานีสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่ที่เคารพรักทุกท่าน สองปีกว่า ผมกราบขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกทุกคนจากใจน้ำตาจะไหลครับ วันนี้ผมแพ้แล้ว ผมยอมแพ้ครับ ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการครับจอนนี่แซบ วารินชำราบอุบลราชธานี ทำทุกอย่างแล้วคิดว่ามันจะดีขึ้นมันไปไม่รอดนะครับผมก็ต้องปิดตัวลง ผมกราบหัวใจทุกท่านที่เคยมาทานข้าวที่นี่ กราบขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เคยเมตตาผมมาอุดหนุนผม และที่สำคัญผมขอบคุณเพื่อนร่วมงาน น้องๆทุกๆคนทีมงานที่เคยร่วมงานกับผมมานะครับด้วยหลายอย่างนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปต่อได้วันนี้ผมเริ่มทยอยเก็บร้านนะครับฝากไปถึงนะครับ สำหรับ ท่านใดที่กำลังมองหาโต๊ะเก้าอี้นะครับอยากมาเซ้งต่อผมผมเปิด ขาย แบ่งให้ทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นไม้หินอ่อน ไม้หินอ่อนสวยๆ โต๊ะเก้าอี้มากมาย นะครับ เครื่องเสียง มีทั้งเครื่องเสียงด้วยเครื่องเสียงอย่างดีอยู่ประมาณสี่ชุดคาราโอเกะ นะครับ และอุปกรณ์เครื่องเครื่องครัวผมยังคงจะเก็บไว้เพราะว่า เผื่อจะได้ไปเปิดที่อื่นเอาครับแพ้ครั้งนี้ไม่ได้แพ้ตลอดครับชีวิตมันคล้ายๆเกมกีฬา เวลาแพ้ ก็กลับมาทบทวนตนเองกลับมาวางแผนใหม่เพื่อจะลุกขึ้นสู้ใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจใครหรือว่าใครอยากได้โครงเหล็กนะครับมาลื้อเหล็ก สำหรับรับซื้อเหล็กรับซื้อของเก่าติดต่อผมมาได้ นะครับหรือว่าใครอยากได้เซ้งร้านทำเป็นธุรกิจ ก็ติดต่อผมได้เลยอยากจะเซ้งอาคารสถานที่ที่จอดรถกว้างขวางทำเลดีมากใครอยากจะเปิดเป็นทะเลเผาหรือหมูกระทะนะครับมาดูบรรยากาศร้านผมครับอ่ากล้องดูบรรยากาศร้านผมครับ สวยงาม หากใครจะเซ้งผมก็ยินดีนะครับยินดีเจรจานะครับใครจะเซ้งหากไม่มีใครเซ้งผมก็จะรื้อเพื่อจะเอาเหล็กไปชั่งกิโลขาย นะครับ ร้านสวยงามครับทำเลดีวารินอุบลราชธานีตัวเมืองเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณน้องๆที่เคยร่วมงานมาขอบคุณทุกแผนก เกือบสามปีนะครับ จะครบสัญญาเดือนกุมภานี้ครบสามปีแต่ได้ยุติลงไปต่อไม่ได้ก็พูดแบบลูกผู้ชายแพ้ก็คือแพ้ยุตินะครับต้องกราบขอบคุณเจ้าของที่ที่ท่านเมตตามาโดยตลอดท่านน่ารักมากนะครับเจ้าของที่ขอให้เจ้าของที่นะครับ ครอบครัวจงเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเจ้าของที่ดินผืนนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆคน ผมมีห้องแอร์อย่างดีนะครับ เอาเอาวางไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่พิจารณาเดี๋ยวพี่เอาขึ้นรถนะ โต๊ะเก้าอี้นะครับโต๊ะเก้าอี้สวยๆใครอยากได้ มาติดต่อซื้อกับผมได้เลยนะครับขายนะครับโต๊ะเก้าอี้มากมาย นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียง ลำโพง หลายชุดครับ เครื่องเสียงลำโพงหลายชุดนะครับ แต่หรือว่าใครอยากได้โครงสร้าง อยากได้ร้านเลยอยากมาทำเป็นร้านหมูกระทะ อยากมาทำเป็นร้าน ร้านแจ่วฮ้อนร้านทะเลเผาหรือร้านอาหารร้านเหล้าผับบาร์หรือธุรกิจต่างๆก็ติดต่อผมได้ยินดีเจรจาวันนี้ผมมา แจ้งประกาศให้ทุกๆคนทราบชาวอุบลทราบครับวันนี้ผมแพ้ครับปิดตัวลงแล้วนะครับปิดตัวลงแล้วจอห์นนี่แซบเดินทางมาเกือบสามปีเดินทางมาเกือบสามปีผมปิดตัวลงวันนี้ผมแพ้ เจ็บตัว ยอมแพ้แล้วครับแล้วจะกลับไปทบทวนตัวเองไป วางแผนใหม่ ไว้ค่อยขึ้นมาสู้ใหม่ ไว้ค่อยมาต่อสู้ใหม่ครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมขอบคุณทุกกำลังใจบนเส้นทางสองปีกว่าบนตำนานร้านจอห์นนี่แซบอุบลราชธานี วันหนึ่ง ผมจะกลับมา สักวัน ผมจะกลับมาครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแพ้ก็คือแพ้ครับลูกผู้ชายนะครับค่อยวางแผนมาสู้ใหม่ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ